สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ mcot.net ไอทีใกล้ตัวกับผมพีรพล อนุตรโสตหรือ Yoware ครับ ช่วงนี้กระแสของทีวีรุ่นใหม่ๆ มาแรงครับ ทั้งจอใหญ่จอกว้างจอตั้งจอ 3 มิติ บ้านเราก็ยังมีทีวีแบบดิจิตอลด้วยครับ mcot.net รับรองครับว่าตั้งแต่ปีนี้ประสบการณ์ดูทีวีของคนไทยจะไม่เหมือนเดิมครับ สถานีโทรทัศน์หลายแห่งทั่วโลกต่างก็ไม่ได้ออกอากาศผ่านทางโทรทัศน์อย่างเดียวมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ เช่นเดียวกับที่ประเทศอังกฤษครับ BBC เขาก็มีแอปบน iPad อย่างที่เห็นเนี่ยฮะให้เข้าไปดูทีวีได้เลยเหมือนกัน เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เชิญคุณผู้ชมไปที่บ้านหลังหนึ่งครับในประเทศอังกฤษ ไปดูซิว่าประสบการณ์การดูทีวีที่นั่นไปถึงไหนกันแล้ว ไปติดตามกับคุณ Sresuda วินิจสุวรรณครับ
มาดูพัฒนาการของการให้บริการรับชมรายการโทรทัศน์ที่ประเทศอังกฤษค่ะ ด้านหลังนี้เป็นโทรทัศน์ช่องหนึ่งนะชื่อว่าช่อง Sky TV ปกตินั้นก็สามารถที่จะรับชมผ่านทางโทรทัศน์ได้ และสามารถที่จะบันทึกเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ในเมื่อเวลาที่รายการโทรทัศน์ออกอากาศ แต่คุณไม่สามารถที่รับชมสดๆได้นะคะ แต่ปัจจุบันนี้มีการเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการมากขึ้นนะคะ กับการให้บริการผ่านอุปกรณ์พกพานะคะเดี๋ยวจะสาธิตให้ชมว่าเมื่อดูผ่านทางอุปกรณ์พกพาเวลาที่คุณอยู่นอกบ้านแล้วเนี่ยมันจะให้บริการเหมือนกับการที่เราชมผ่านทางโทรทัศน์อย่างไรบ้างนะคะ ก็เข้ามาที่ไอคอนค่ะ เขาก็จะให้เราเลือกนะคะ สักพักหนึ่งในเมื่อเราสมัครสมาชิกแล้วเนี่ย เครื่องก็จะเข้าให้เราดูอัตโนมัติแบบนี้นะคะ สมมติว่าดิฉันเลือกช่องข่าวค่ะ
We can't live off
ช่วงแรกที่ดาวน์โหลดมานะก็จะใช้เวลาสักนิดนึงในการ
these situations altogether in the most amount of points as well.
ปรับภาพให้คมชัดนะคะ
Our comfort comes
หลังจากนั้นภาพคมชัด ขึ้นแบบนี้นะคะ
from the fact that we have
ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน ถ้ามีแท็บเล็ตแล้วก็ถ้ามีอินเทอร์ net หรือว่าถ้ามีโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟน ก็จะสามารถชมรายการโทรทัศน์ที่คุณต้องการชมได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ แต่น่าเสียดายนะที่ไม่สามารถที่จะชมได้ในประเทศไทยนะจะต้องชมในประเทศอังกฤษเท่านั้นนะคะ แต่ก็มั่นใจนะคะว่า mcot.net ก็เชื่อว่าภายในปีนี้ผู้ให้บริการคอนเทนต์หรือว่าผู้ให้บริการโทรทัศน์ในประเทศไทย ก็จะมีบริการลักษณะนี้ให้คนไทยได้มีประสบการณ์กันมากขึ้นค่ะ
ส่วนบ้านเรานะครับก็ติดตามอสมทไว้ครับ ปีนี้จะได้รับประสบการณ์การดูทีวีแบบใหม่ๆ เช่นเดียวกันครับ ช่วงนี้ไปติดตามข่าวน่าสนใจในพาเหรดไอทีครับ
สวัสดีค่ะ น้องแปมปรียพรทรัพย์แสนยากร พาเหรดไอที นักจิตวิทยาสหรัฐ พบการโพสต์เฟซบุ๊กช่วยให้วัยทีนหายเปลี่ยวใจ แม้ว่าจะไม่มีใครเม้นหรือกดไลค์เลยก็ตาม เปรียบสังคมออนไลน์เหมือนแค่ขนมขบเคี้ยว ไม่ควรละเลยสังคมจริงนะคะ รัฐบาลฝรั่งเศสสั่งผู้ให้บริการ net รายใหญ่ เลิกบล็อกโฆษณา Google Ads แลกใช้ net ฟรี ชี้ นโยบายนี้ขัดกับอินเทอร์ net เสรี เจ้าพ่อโปรเจคเตอร์จิ๋วแดนกิมจิ ออกรุ่นใหม่เอาใจเด็กน้อย ใช้เทคโนโลยี DLP หวังพ่อแม่สอยไปฉายนิทานกล่อมลูกให้ฝันดี
ใกล้วันเด็กแล้วนะครับ พรุ่งนี้กลับมาชมความสามารถน่ารักน่ารักของเด็กไทยกัน ส่งท้ายด้วยไอทีเด็ดเช่นเคยครับ สวัสดีครับ วันนี้ไอทีเด็ดขอแนะนำเทคนิคกดค้างสำหรับคนที่ใช้ iPhone iPad iPod พิมพ์ข้อความกดค้างไปบนปุ่มแป้นพิมพ์ บางตัวจะมีอักษรพิเศษมาให้เลือกเพิ่มเติม โดยเฉพาะปุ่มตัวเลขครับ กดปั๊บจะมีเลขไทยมาให้เลือกใช้กันด้วยนะครับ